สวัสดีจ้าเด็กๆ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกๆคน พบกับคุณครูธนัชพรโคสิทธิ์คุณครูกุ๊กกิ๊กอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ในหรรษาภาษาไทย ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสระเปลี่ยนรูป สระอะ สระเอะ สระแอะ สระเออ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เรามารู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้ จุดประสงค์ของการเรียนรู้มีดังนี้ 1. อธิบายลักษณะของคำที่เปลี่ยนรูปสระเมื่อมีตัวสะกด 2. เขียนและอ่านคำที่เปลี่ยนรูปสระเมื่อมีตัวสะกด 3. เห็นความสำคัญของการเขียนคำและการอ่านคำ หลังจากที่เรารู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้กันแล้ว ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากัน เรามาสนุกกับเพลงสระควรจำ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วไปฟังเพลงกันเลย
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามความสนุกสนานจากพวกเรานะครับ
จำจำไว้ให้ดี มี32ตัว ท่องจำให้ครบทุกตัว สระในภาษาไทย สระอะสระอาสระอิสระอี
ดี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 
สระอึสระอือสระอุสระอู
พวกหนูหนูต้องจำ
สระเอะสระเอสระแอะสระแอ
คุณแม่สอนให้เติมคำ
สระโอสระโอสระอสระอ
คุณพ่อสอนท่องทุกวัน
สระเอสระเอสระเอียสระเอีย
เนี่ยหนูก็จำ
สระเอือสระเอือสระอัวสระอัว
ตัวนี้ใช้ประจำ
ฤรือลือลือ
สี่ตัวนี้ก็จำ
สระอำ
จำจำ
สระไอ
ก็ไม่ม้วนนั่นไง
สระไออีกที
นี่ก็ไม้มะลาย
ตัวสุดท้ายจำไว้สระเอา
เราเราเราต้องจำ
เอาทบทวนกันอีกที มี32ตัว ท่องจำให้ครบทุกตัว สระในภาษาไทย สระอะสระอาสระอิสระอีสระอึสระอือสระอุสระอูสระเอะสระเอสระแอะสระแอสระโอสระโอสระอสระอสระเอสระเอสระเอียสระเอียสระเอื้อสระเอือสระอัวสระอัว รือรือแล้วก็ลือลือแล้วก็อำไอ ไอเอา
เย้
ครบพอดี ครบพอดี มี32ตัว ท่องจำให้ครบทุกตัว สระในภาษาไทย ใช้กับพยัญชนะ เติมคำให้มีความหมาย32ตัวง่ายง่ายสระในภาษาไทย
หลังจากที่เด็กๆฟังเพลงสระควรจำเสร็จแล้ว เราสนุกกันเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะมาเรียนในเนื้อหาของเรากันต่อเลย สระเปลี่ยนรูปเป็นยังไงเอ่ย สระเปลี่ยนรูปก็คือสระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกด แล้วปรากฏรูปสระเป็นรูปอื่น ซึ่งวันนี้เราจะเรียนสระเปลี่ยนรูปมีสระอะไรบ้างเอ่ย มีสระอะสระ เอ สระแอะ และก็สระ เอ อันดับแรกเรามารู้จักสระแรกคือสระเปลี่ยนรูปแรกหน้าตาเป็นยังไงเอ่ยสระอะ สระอะ เมื่อมีตัวสะกด จะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศ ตัวสะกดก็คือตัวพยัญชนะที่อยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นเขาเรียกว่าตัวสะกด เมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศ ตัวอย่าง สระอะ เด็กๆเขียนคืออะไรลูกเป็นรูปอะไรขึ้นมา รูปผักผัก เห็นไหมเห็นไหมหันอากาศอยู่ข้างบน ข้างบนแล้วมี ตัวสะกดคือกอไก่ พยัญชนะต้นคือผอผึ้งอ่านว่าผักสะกดตามคุณครูเลยผออะกอผักผออะกอผัก รู้จักผักไหมลูกเด็กๆควร รับประทานผักเยอะๆร่างกายจะได้แข็งแรง มาดูสระที่สองของสระเปลี่ยนรูป ก็คือสระเอะสระเอะ หน้าตาเป็นแบบนี้สระเอะ เมื่อมีตัวสะกดสระเอะก็จะเปลี่ยนเป็นสระเอแล้วก็ไม้ไต่คูไม้ไต่คูอยู่ข้างบน ตัวอย่างสระเอะ คำที่ผสมด้วยสระเอะเมื่อมีตัวสะกดตัวอย่างคือ เลขอะไรลูก เลขเจ็ดเลขเจ็ดตัวสะกดคือตัวดอเด็ก พยัญชนะต้นคือตัวจอจานผสมด้วยสระเอะ สะกดแจกลูกก็คือจอเอะดอเจ็ด มาดูสระเปลี่ยนรูปตัวถัดไปคือสระแอะ สระแอะ สระแอะเมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนเป็นสระแอกับไม้ไต่ ขู ตัวอย่าง คำที่ผสมด้วยสระแอะเมื่อมีตัวสะกด เห็นรูปอะไรลูกรูปก้อนหินก้อนหินลักษณะเป็นยังไง อ่อนหรือแข็ง แข็งแข็งสะกดแข็ง ขอแอะงอแข็ง มาดูสระเปลี่ยนรูปตัวต่อไปคือสระเออสระเออ เมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนเป็นสระเอแล้วก็สระอิอยู่ข้างบน ตัวอย่างคำที่ผสมด้วยสระเออเมื่อมีตัวสะกด เห็นรูปอะไรลูก เด็กๆชอบมาก ก็คือเงิน เงินงอเออนอ เงิน งอเออนอเงิน เราเรียนได้สี่สระแล้ววันนี้ทีนี้หลังจากเรียนจบแล้ว เด็กๆทำแบบฝึกหัดท้ายบท โดยให้เด็กๆแจกลูกจากคำที่คุณครูกำหนดให้ ตัวอย่างที่เป็นแถบสีเหลืองลูกข้างบนเป็นตัวอย่าง เด็กๆแจกลูกจากคำที่ครูกำหนดให้มีทั้งหมด 7 ข้อ ข้อ 1 อ่านว่าเดิน ข้อ 2 อ่านว่ากัด ข้อ 3 แข็ง ข้อ 4 เล็บ ข้อ 5 เปิด ข้อ 6 หัน ข้อ 7 เด็ก หลังจากเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปตรวจคำตอบกันเลย ตรวจคำตอบเสร็จแล้ว ส่งให้คุณครูตรวจ ส่งให้คุณครูตรวจให้เรียบร้อย ใครที่ผิด ใครที่ทำผิดก็แก้ให้เรียบร้อยสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เอาไว้เจอกับคุณครูกุ๊กกิ๊กในคาบหน้า ในหรรษาภาษาไทยในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย เด็กๆรักษาสุขภาพด้วย อย่าลืมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สำหรับคาบนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีจ้า